เดี๋ยวบ่ มันพอเอาแล้วบ่นี่ เยี่ยมเบิ่ง นี่เราจะพามาเก็บข้าวโพดนะครับ อันตัวใดเจ้าวะ
แม่นๆ อันนี้บ่ ว้าว
พอเก็บแล้วบ่
บ่ดอก ลองเอา
ทำไมมันค่อยมาสีกมาไกล
เปิดเบิ่งดู เออ มันบ่ มันเน่าแล้ว มื้อนั้นค่อยเปิด มันบ่ แมงเขากินแม่นบ่
หมด
หักเลย อุ้ย หักค่อยๆ โอ้ ฉีกแบบบ่มีศิลปะ แบบจับบ่ได้เลย ว้าว โอเคเลย
กินได้อยู่บ่ แม่นอยู่
ใส่ เจ้าอย่าให้มันหักเด้อ
จะพยายามสุดๆ นี่ไหม ฝักนี่ยังบ่แม่น
ว้าว โซ่โซ่ ความใหญ่
ข้าวโพดอยู่ไสก่อน
ว้าว โซ่โซ่โซ่
ถือแต่มองเมียงนะ โอเค เอ้า มองสีก็คือถือแต่มองเมียง
จักแล้ว
สองหน่วยแล้ว ทางพี้ เพราะว่าทางนั้น
บ่ม่วงปานใดเนาะ แม่นบ่ อ่อนเด้นี่
มันโอเค ก็ยังน่าจะได้อยู่ดอก มันต้องเอาไปซิมเบิ่ง ยายลาวสิบ่ว่าเฮาเกลือหยังกระเดือกกระดอสู้อาสู้ผักแต่ลาวสิว่า จะพยายามบ่ให้มันหัก เราต้องเกะออกตลอดเลยบ่ ฮะ บ่
อันนี้แค่
เราต้องเกะออกตลอดเลยบ่
แต่เบิ่ง วันนี้เฮาสิมาเก็บข้าวโพด
เก็บข้าวโพด
ทับทิม ข้าวโพดเหนียวทับทิม ปลูกเองมา 2 เดือนนะคะ จะเขียนงอยสักบ่เนาะ ว้าว อู้ เนียนอยู่ กด พอแล้ว ไปเลย ที่สวยค่ะ เว้ย
อิหยัง
เฮาสินึ่งหรือเฮาสิต้ม นึ่งเอาเนาะ
ต้มเอา
ฮะ
โอเคปานนี้
เดี๋ยวด้วยถ่ายรูปก่อน
เขาสิบ่อยาก
เกลียด
ตัวนี้เลย
พอแล้ว
เสียงอิหยังดังตุ้ม น้ำก็ยังอยู่บ่
น้ำอิหยัง
ปั๊มน้ำครับ เอาไปทดสอบเบิ่งก่อน จักสองสามมื้อ นานี่บ่
ทำนาบ่
จากเลี้ยงปลาสิทำนานี่
บ่อยากเลี้ยงปลาแล้วบ่ ตอนนี้ห้องก็5 โมง
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป
ข้าวโพดเหนียวทับทิม เก็บสดๆ จ้า